สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์นำเด้อค่ะเด้อ ประกาศแล้วนะคะ พี่น้องคะ ที่ตาลเดี่ยววันนี้ประกาศยกเลิกเนาะค่ะเนาะ อบต. ตาลเดี่ยว เพราะว่าเมฆฝนปกคลุมแล้วก็มีพายุเข้ามาเนาะค่ะ วันที่ 7 นี้จะมีพายุถล่มหลายทีเนาะพี่น้องค่ะ เฮากะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นกะเบิ่งแล้วว่ามันสิลำบากหมอลำหรือว่ามันสิลำบากคนเบิ่ง กะสิไว้โอกาสหน้าเนาะ จั่งไปพ้อกันเนาะ ทีมงานทุกคนก็กำลังเตรียมเดินทางมุ่งเข้าสู่ดีดีปาร์คนะคะ พี่น้องคะ สระบุรีเหมือนเดิม เพราะว่าดีดีปาร์คนี่เมื่อวันที่ 25 เดือนที่แล้วก็มีกำหนดว่าสิไปแสดงนะคะ แต่ว่าก็ด้วยเกิดเหตุการณ์สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ เพิ่นสู่สวรรคตเนาะพี่น้องคะ ตั้งที่ฮู้ๆ กันอยู่กะเป็นการไว้อาลัยวันนั้นก็เลยยกเลิกงานแสดงนะคะ พี่น้องคะ กลับมาอีก มื้ออื่นวันที่ 8 เนาะ พ้อกันอยู่สวนน้ำดีดีปาร์คนะคะ มันเป็นวันเสาร์พอดีจ้ะล่ะพี่น้องคะ ผู้ใดสะดวก ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ แล้วพ่อโจก็ออกมาพูดกับพ่อนนท์ แม่บัวเห็นอยู่หลังเวทีเนาะ พ่อโจกับพ่อนนท์ออกมาเว้ากันเรื่องเวทีประชันกันสองเวทีนี่ สมเพิ่นซาเพิ่นลืออีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วพ่อโจก็ได้เปิดเผยว่าอาจจะยิ่งใหญ่กว่านี้ ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะ อาจจะมีประชันสองวงปิดวงพร้อมกันบ่พี่น้องคะ เฮาก็มารอตามรอชมรอเบิ่งเนาะว่าพ่อโจเพิ่นสิมีโปรเจกต์อีหยังอีก เฮานำเพิ่นบ่ทันดอกค่ะพี่น้องคะ นำเบิ่งอย่างเดียว นำเบิ่งอย่างเดียว พ่อโจนี่เพิ่นเป็นสมองเพชรอีหลีค่ะ สมองเพชรนำ เป็นผู้นำทีมงานที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็พาลูกเฮ็ดลูกสร้าง เป็นอีหยังที่ผู้ใดอยู่นำพ่อโจแม่บัวว่าบ่ผิดหวังเนาะ คันผู้ใดขยันเด้ ถ้าผู้ใดขี้คร้านก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ สำหรับคนขยันไม่มีอดไม่มีหมดนะคะ ถ้าคนสู้งานคนขยันนี่อยู่ได้เนี่ย อยู่แท้แน่นอนได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งจั่งครอบครัวพ่อนนท์นี่เพิ่นฮักพ่อโจขนาด เพราะว่าพ่อโจพ่อนนท์เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกัน แล้วก็พากันสร้างพากันฮ่างพากันมีเนาะพี่น้องค่ะ จนซุมื้อนี้เนาะ แล้วก็อีกมีโมเมนต์หนึ่งที่แม่บัวเห็นแล้วก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงพี่น้องค่ะ อีหล่ามาเห็นพ่อ คือพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้เจอกันหลายงานแล้วนะคะ ด้วยพ่อกับสิมาเดินเรื่อง เกี่ยวกับหนังหอบฝันแล้วก็มาเดินเรื่องเกี่ยวกับนำคายอ้อเข้า True Vision ดีเข้า True ID นะคะ พี่น้องคะค่ะดูได้ทางแอป True ID นะคันผู้ใดสิเบิงคายอ้อเนาะเบิงยาวๆไปเลยค่ะ พี่น้องคะวนเบิงได้เลยค่ะ แล้วก็พ่อกับลูกมาพ้อกันอยู่หลังเวทีก็มีการกระเซ้าเย้าแย่กันเนาะค่ะเนาะเป็นอีหยังที่เบิ่งแล้วยิ้มค่ะ เป็นพลังบวก เป็นพลังยิ้มของเรานะคะ พี่น้องคะพ่อกับลูกเพิ่นหยอกกัน มันเป็นธรรมชาติของน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คำว่าหนาแบ้ๆสิพาพ่อดังกับปองลงเปงเลงปังลางทั้งพ่อทั้งลูกนี่มันแม่นอีหลีค่ะ พี่น้องคะเป็นอะไรที่เหมือนกัน DNA ถอดแบบกันมาเลย มีแต่เพิ่นเอาไปฝากไว้ท้องแม่หน่อยซื่อๆเพิ่นมีพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะแม่บัวเคยอ่าน น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยผิดแค่ไปเกิดที่ท้องแม่หน่อยนอกนั้นน่ะ ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากลูกพ่อโจเลยค่ะ พี่น้องคะเพิ่นก็เลยเป็นบุญที่มีพ่อแม่หลายคนเนาะมีพ่อหน่อยมีแม่หน่อย มีพ่อเอกแล้วก็มีพ่อโจแม่นุชแล้วก็มีแม่บี พ่อนนท์พ่อกรรชัย คือพ่อฮักหลายๆพ่อที่แม่บัวเห็นมาเนาะเพิ่นสิเบิ่งแยงแม่แม้กระทั่งพ่อยุทธแม่ติงเนาะเพิ่นสิดูแลอีหลาตั้งแต่มื้อแรกจนถึงซุมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะมันเป็นอะไรที่ประทับใจ มันเป็นอะไรที่เราดูแล้วทีไรเราก็ยิ้ม โดยเฉพาะภาพที่น้อง ถ้าพ่ออยู่หลังเวที ถ้าพ่อโจอยู่หลังเวที น้องจะไม่พลาดเลยที่จะมาทำสิ่งนี้คือไหว้พ่อโจกราบพ่อโจขอพรพ่อก่อนขึ้นเวทีพี่น้องคะมันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่แสดงให้เห็นถึงว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นคนจังใดค่ะ การกราบการไหว้การขอพรการไหว้พระไหว้หยังหลังเวทีนี่ คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนที่ทำให้เห็นเป็นประจำจนชินตาจนชินแล้วพี่น้องคะเฮาสิเห็นตลอดว่าน้องสิมาไหว้พระน้องสิมาไหว้พ่อค่ะ แต่ว่าบางวันที่คุณย่าสุภาพมาด้วยคุณย่าสุภาพก็จะปิดรถนอนนางก็จะไหว้อยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะเห็นกันอยู่เนืองๆเป็นตลอดนะคะ เป็นภาพที่เห็นตลอดภาพที่เห็นจนชินตา แล้วก็เวลาลงเวที เวลาลงเวทีแม่บัวกะสิ มักไปเบิงที่แม่บีสิจะรอถ่ายลูกสาวนะคะ จะรอรับลูกสาว แล้วน้องก็จะมี โมเมนต์น่ารักน่ารักกับพี่ๆในวงนะคะ แล้วก็จะมีหยังมาแบ่งปันตลอดนะคะ เป็นผู้ให้ตลอดให้ จะมีขนมมีผลไม้มีหยังอะสิ นางก็จะเอามาแบ่งให้พี่ๆแดนเซอร์เป็นประจำอยู่แล้ว คือเห็นคือจั่งมื้อคืนนี่กะมื้อก่อนนั่นกะ เอาขนมมาแบ่งให้น้องวันใหม่ จั่งมื้อคืนนี่กะ เอาของกินไปแบ่งให้พี่ๆแดนเซอร์นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักค่ะ เป็นน่ารัก เป็นอีหยังที่เฮาเบิ่งแล้วเฮายิ้มนะพี่น้องคะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองแล้วเราดูแล้วเราดีใจ อบอุ่นใจแล้วก็เปรียบเสมือนแบบจั่งใดล่ะ คือทุกคนอยู่ในนั้นน่ะ เหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องกันพี่น้องคะ แล้วก็จะมีโมเมนต์หนึ่งที่แม่บัวชอบมาก ดูแล้วประทับใจตลอดคือเวลาน้องออกหน้าเวที มีพี่ๆแดนเซอร์เข้ามาจูงมืออะค่ะ มาจูงมืออีหล่าเวลาอีหล่าสิลงมาขั้นบันไดเนาะออกจากสลีไอลิฟต์มานะพี่น้องคะน้องจะยืนอยู่ที่ลิฟต์ยกขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เวลามีอย่างพี่เบนซ์แอดมินอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ๆแดนเซอร์ที่อยู่ใกล้ๆเขาก็จะคอยดูว่าน้องลงได้หรือไม่ได้ แล้วก็จะช่วยซอยจับมือซอยดึงซอยนี่ตลอด แล้วนางก็จะไหว้ตลอด มันเป็นภาพที่เราเห็นแล้วเราคือมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คนมองข้ามบางคนไม่ได้นึกถึงนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าสำหรับน้องเนี่ย บุคลิกน้องจะเหมือนพี่ต่ายอรทัยจะเหมือนพี่จินตลาคุณแม่จินตลาพูนลาภนะคะ พี่น้องคะถ้าไปเบิงผู้แม่ครูใหญ่ๆเพิ่นสิให้เกียรติแดนเซอร์ทีมงานนักดนตรี อาจารย์นักดนตรีนะคะ พี่น้องคะเฮาเห็นแนวนี้เฮาก็ปลื้มอ่ะแหมอ่ะก็คนมันมักเนาะพี่น้องคะคนมันมักลูกสาวลูกสาวเฮ็ดหยังก็เป็นตาฮักแล้วนางก็น่ารักจริง ๆ ค่ะ เพิ่นก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงเนาะไปนี่แม่บัวนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยแม่บัวนั่งเบิ่งแล้วก็ยิ้ม นั่งดูแล้วก็ยิ้มเราก็มีความสุขแล้วค่ะ ไปเก็บความสุข ไปเก็บพลังบวกเรามากลับบ้านมาแล้วก็มาสู้งานต่อไปนะคะเฮามีเวลาเฮาก็ไปเนาะพี่น้องคะแต่ดีดีปาร์คนี่แม่บัวติดธุระไม่มีเวลาไปเลย ก็รอดูไลฟ์สดช่องต่างๆ ส่งมาตามลง YouTube ให้ดูนะคะ พี่น้องคะยังไงกะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเมื่อเลยพรุ่งนี้ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะดีดีปาร์คนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้พ้อกันซ้ำนี่จ้า ฝากช่องชัย เดอะบัว JO2 Official ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า